สวัสดีครับนักเรียนครับ ก็คลิปนี้ก็คงต้องปรับวิธีการสอนนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ พอครูไลฟ์ใช่ไหมนะครับ ก็มีหลายคนที่ไม่ได้เข้าเรียนพร้อมๆกับเพื่อนเนาะ เพราะนั้นเดี๋ยวครูจะอัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับ นักเรียนจะได้ดูย้อนหลังได้เนาะนะครับอ่าโอเคนะครับ วันนี้นะครับต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องของตัวดำเนินการนะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับ ตัวดำเนินการตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ ตัวดำเนินการ นะ โอเคนะครับ ในการกำหนดค่านะครับ ตัวดำเนินการในการ เปรียบเทียบนะครับวันนี้นะครับเราก็จะไป พูดถึงส่วนของตัวดำเนินการที่ใช้สำหรับการเปรียบเทียบหรือว่าตัวดำเนินการทางตรรกะนั่นเองนะครับมาดูตัวอย่าง นะครับ เช่นนะครับ เช่น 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 ตัวนี้นะครับ อ่าไม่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  ดูโทษโทษทีอ่าโอเค ตัวนี้ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวดำเนินการที่ใช้สำหรับการเปรียบเทียบ ถ้านะครับ ต้องการเทียบว่า สองอย่างนี้นะครับ นิพจน์สองนิพจน์เนี่ยเท่ากันหรือเปล่า เขาจะใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับ อันนี้ที่ อาจจะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือว่านะครับเครื่องหมายเท่ากับนี่นะนะครับ ถ้าเครื่องหมายเท่ากับสองตัวนี้ใช้สำหรับการเปรียบเทียบ แต่ถ้า ใช้อันเดียวหมายถึงการกำหนดค่านะครับ บางคนอาจจะจำผิดนะครับ เวลาที่จะทำการเปรียบเทียบแล้วใช้เครื่องหมายเท่ากับเป็นตัวเดียวนะครับ ซึ่งตัวนั้นจะผิดความหมายเลยนะครับ ความหมายนี้ผิดไปเลยนะครับอ่ะตัวถัดมานะครับ กรณีที่ต้องการเปรียบเทียบว่ามันไม่เท่ากันใช่ไหมนะครับ เขาจะใช้เครื่องหมายเนี่ยตกใจนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แต่ถ้าเช็คว่านะครับเพื่อที่จะเทียบว่านะครับเครื่องหมายเนี่ย นิพจน์สองนิพจน์เนี่ยมากกว่าใช่ไหมนะครับ จะใช้เครื่องหมายมากกว่านี่น้อยกว่า และถ้าต้องการเช็คว่ามากกว่าหรือเท่ากับ เขาจะใช้เครื่องหมายมากกว่าแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับเขียนติดกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการเช็คว่านะครับเครื่องหมายเอ้ยนิพจน์สองนิพจน์เนี่ย ตัวที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยน้อยกว่า หรือว่าเท่ากับตัวที่อยู่ฝั่งขวามือหรือเปล่า ก็จะใช้เครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับอ่ามาเดี๋ยวมาดูตัวอย่างตัวนี้ก่อน เนี่ยนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีตัวแปรอยู่สองตัวนะครับ ก็คือมีตัวแปร x มีตัวแปร y นะครับ จากนั้นนะครับให้แสดงค่าที่เกิดจากการเปรียบเทียบ x กับ y ว่า x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ y หรือเปล่านะครับ ซึ่งผลที่ได้นะก็จะเขียนเขียนเป็นคำเลยนะครับ มีสองคำที่จะเขียนถ้าถ้าเป็นเคสนี้นะครับ ตัวค่าที่เป็นบูลีนที่จะแสดงออกไปนะครับ ก็จะแสดงเป็น true ไม่ true ก็ false นะครับ เนี่ย false นะครับ กรณีเป็นกรณีนี้คือเป็นเท็จอ่ะทำไมเป็นเท็จนะครับเราก็ต้องย้อนไปดูที่ x เห็นไหมครับ x เป็นห้า y เป็นสาม ใช่ไหม ในนี้ให้แสดงว่า x เนี่ยน้อยกว่า y ไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า x เป็น ห้า y เป็น สาม x ไม่ได้น้อยกว่า y แล้วหรือ x เนี่ยน้อยกว่าเอ้ยเท่ากับ y หรือเปล่านะครับ ก็ x เป็น ห้า y เป็น สาม แน่นอนไม่เท่ากับ ทั้งไม่ได้น้อยกว่าและไม่ได้เท่ากับนะครับ เชื่อมด้วยคำว่าหรือนะครับ มันจะต้องเป็นจริงทั้งคู่เท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นจริง เคสนี้ก็เลยเป็นเท็จนะครับเป็นเท็จนะครับ ก็เลยเขียน false ออกไปอ่ะสมมุติเปลี่ยนใหม่ สมมติว่าครูบอกว่าอันนี้เป็น สอง ใช่ไหมนะครับ x เป็น สอง y เป็น สาม พอเรากดรันปั๊บ มันก็จะเปลี่ยนจาก false เป็น true นะครับ เหตุผลเพราะว่านะครับ จริงอยู่ว่า สอง กับ สามเนี่ยมันไม่เท่ากัน แต่ x มันน้อยกว่าอ่า y ใช่ไหมสองน้อยกว่า สาม ใช่ไหมนะครับ เพราะนั้นมันเป็นจริงตั้งแต่อันแรกแล้วนะครับ เพราะนั้นก็เลยเขียนค่า true ออกไปนะครับอ่ะทีนี้ตอนใช้งานเราจะไปใช้ยังไง แน่นอนว่านะครับในการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะ มันก็จะต้องมีการเปรียบเทียบมีการเลือกว่าจะทำหรือไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับคำสั่งที่จะใช้นะครับเนี่ยคือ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 ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นคำสั่งเงื่อนไขชุดแรกที่เราจะเรียน ซึ่งใน Python ก็จะมีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างแตกต่างไปจากภาษาอื่นอยู่อยู่บ้างนะครับ ซึ่งจะต้องจำต่างหากนะครับ อันนี้เวลาเขียนเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยเหมือนกันกับภาษา C สักเท่าไหร่นะครับ มีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับอ่ะคราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับ เช่นตัวนี้ ในตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ A เป็นมีตัวแปรอยู่ สอง ตัวเนาะนะครับ มีตัวแปรอยู่ สอง ตัวก็คือมี A กับ B นะครับ A เป็น สามสิบสาม B เป็น สองร้อย นะครับ ในนี้ก็คือ if นะก็คือเป็นการเปรียบเทียบนี่ if ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะคือคำว่าถ้าในชีวิตประจำวันของเราถ้า ถ้าใช่ไหมเห็นไหมครูก็ยังพูดว่าถ้า ถ้านะครับ ประโยคถัดไปก็คือเงื่อนไขใช่ไหมครับ ถ้า A มากกว่า B นะให้ให้ทำอะไรก็คือให้เขียนว่า B is greater than A นะครับ เออถึงเขาพูดอะไรผิด ถ้า B มากกว่า A อ่ะถูกแล้วนะนะก็จะเขียนประโยคนี้เนี่ยจะเขียนประโยคนี้อ่ะถ้าสมมุติเอาใหม่ สมมติกูเพิ่มเลขศูนย์ไปแบบนี้ แน่นอนว่า A เนี่ยมันไม่ได้มากกว่าแน่นอนอ่ะทีนี้ถ้ากดรันไปจะเกิดอะไรขึ้น ดูนะ ดูนะ มันก็จะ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 เอาทำไมมันช้าล่ะอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะทีนี้ถามว่าทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราต้องมาดูตรงนี้เพื่อให้เห็นโครงสร้างชัดเจนนะครับ โดยธรรมชาติและโดยปกติแล้วเวลาที่เราจะเขียนโปรแกรมเขาก็จะมีการวางแผน ซึ่งหนึ่งในกระบวนการวางแผนก็คือการสร้างเป็น flow chart flow chart นะชื่อคำว่า flow ก็คือการไหล flow การไหลนะครับ ก็ แสดงทิศทางการไหลของตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะเบื้องต้นในตัวโปรแกรมนะทุกๆโปรแกรมก็จะเริ่มต้นที่เครื่องหมายสัญลักษณ์ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว terminator terminator ก็จะมีอยู่ สอง ตัวในโปรแกรมนะครับ คือจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะครับ ปกติก็ก็จะเขียนข้อความในนี้ว่า start หรือเริ่มนะครับ start ครูจะเขียนเป็น start แล้วกันนะครับ T A R T start เมื่อเริ่มต้น start ตัวนี้ก็จะเป็นที่ stop stop ก็คือการหยุด หรือถ้าตัวนี้เป็น begin ตัวนี้เป็น end ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นเริ่ม ตัวนี้เป็นสิ้นสุดประมาณนี้ อ่ะ ตัวสำคัญอีกหนึ่งของการเขียน flowchart ก็คือมันจะเป็นจะต้องมีเส้นเพื่อแสดงทิศทางการไหลนั่นเองนะครับ อ่ะ คราวนี้ส่วนถัดไปนะครับ ถ้าโปรแกรมจะต้องมีการแสดงออกไปที่หน้าจอนะครับ เขาก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้มีชื่อว่า display นะครับ display นะนะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าต้องการบอกว่าเฮ้ยจะต้องมีการรับข้อมูลนะครับ โดยถ้าป้อนผ่านทางคีย์บอร์ดก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ และถ้าต้องการให้มีการประมวลผลเขาก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวต้องขยับอันนี้มานิดนึงอ่ะอ่ะถ้าต้องการให้แสดงผลอีกหลังจากที่แสดงผลบอกผู้ใช้ว่าต้องให้ทำโน่นนี่ป้อนข้อมูลเสร็จประมวลผลแล้วต้องการให้แสดงผลอีกทีนะครับ ก็จะใช้สัญลักษณ์พวกนี้ จะเห็นว่าสัญลักษณ์จริงๆมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็ใช้ซ้ำไปซ้ำมานี่แหละนะครับ ประมาณนี้สัญลักษณ์ก็ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับ เพราะนั้นตอนที่เราจะเขียน flowchart นะ flowchart พวกนี้เราไม่ได้คิดเองนะ ภาพสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์มาตรฐานที่ที่คุยกันแล้วตกลงกันแล้ว ใครที่จะเขียนโปรแกรมก็คือจะต้องมาศึกษาตรงนี้ว่าสัญลักษณ์แต่ละตัวมันหมายถึงอะไร มันมันไว้ทำอะไรใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้นะครับ ก็ครูก็จะโยงลูกศรเนาะนะครับ โยงมานี่โอ้เลยนะ อันนี้ผิดนะ จริงๆต้องมาที่ตรงนี้ก่อนอ่าครูโยงผิดอีกเนี่ยแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้ก็จริงๆเราใช้เส้นเลยก็ได้นะ เอาเส้นคืออยู่ไหนซะแล้ว อยู่นี่นะครับ นี่นะเอาปกติมันก็ได้นะโอเคอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไปไกลไปนะครับอยู่อยู่ที่ตรงนี้นี่เนาะโอเค แบบนี้ ตัวนี้นะครับก็คือลักษณะของการทำงานของโปรแกรมนะครับเนี่ยตัวนี้ อันนี้เขาเรียกเป็นแบบลำดับนะครับก็คือเริ่มทำโน่นนั่นนี่นะครับไม่มีวอกแวกไปไหนเลยเดินเส้นตรงมาเลยทำเสร็จต่อนี้ทำตัวนี้เสร็จต่อตัวนี้ทำตัวนี้เสร็จต่อตัวนี้ทำตัวนี้เสร็จต่อตัวนี้แล้วก็จบโปรแกรมไปตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำแบบลำดับนะครับโดยปกติเวลาเขียนก็จะเขียนไล่จากบนลงล่างนะครับอันนี้เป็นแบบ sequence นะครับอ่ะคราวนี้ แล้วตัดสินใจตอนไหนนะครับอ่าโอเคนะครับการตัด อ่าในนี้เป็นเป็นโครงสร้างของโปรแกรมแบบที่หนึ่งนะครับก็คือแบบลำดับเลยไม่ได้มี อ่าแยกออกไปไหนนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการเขียนแบบมีการตัดสินใจนะครับก็เริ่มต้นที่อ่าครูไม่ได้ใส่รายละเอียดเข้าไปนะปกติเขาก็จะต้องเขียนตรงนี้อธิบายว่ากระบวนการข้างในนี้แต่ละตัวคืออะไรนะครับประมาณนี้นะอันนี้เดี๋ยวครูละไว้ในฐานที่เราน่าจะเข้าใจแล้ว เนาะนะครับ อ่าตัวนี้ จริงๆมันต้องตรงกันนะนะครับตรงนี้ต้องต้องตรงกัน อ่าน่าจะตรงแหละนะครับอ่าทีนี้ก็บอกผู้ใช้ว่าต้องป้อนข้อมูลใช่ไหมนะครับป้อนข้อมูลจากนั้นก็อ่าอาจจะมีการบอกผู้ใช้ให้มีการรับข้อมูลใช่ไหมครับ รับข้อมูลจากนั้นนะครับก็เข้าสู่กระบวนการตัดสินใจภาพสัญลักษณ์ที่ใช้ในการตัดสินใจจะเป็นรูปตัวนี้นะครับก็คือเป็นรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนาะนะครับ ก็โยงมาอีกอ่าตัดสินใจแล้วยังไงนะครับในการตัดสินใจนั้นนะครับจะมีทางเลือกอยู่สองทางนะครับถ้าเป็นจริงให้ไปอีกฝั่งหนึ่งถ้าเป็นเท็จให้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเคสนี้จะให้ดูในกรณีที่ เป็นจริงก่อนเนาะนะครับเป็นจริงก่อน โอเคนะครับถ้าเป็นจริงนะครับให้ไปทำอะไรสักอย่างนะตรงนี้นะครับเช่นงานที่จะต้องทำนะครับอยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ตรงนี้ อ่าจริงๆต้องต้อง ตรงนี้เนาะนะครับอ่าคราวนี้เมื่อนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็ให้ ให้มาตรงนี้นะครับถามว่าทำไมต้องมาตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้า ถ้าเป็นจริงมานี่ใช่ไหมถ้าเป็นเท็จก็คือ ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็คือมาตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วก็จบโปรแกรมไปเลย โอ้ เดี๋ยวนะ ทำไมล่ะ โอเคนี่คือ จบโปรแกรมนะครับจบโปรแกรมจบโปรแกรม โอเค แบบนี้นะครับ แบบนี้ โอเคครับตัดสินใจเสร็จมาตรงนี้ อ่า ทีนี้ที่สำคัญอีกอันนึงนะครับ ของการตัดสินใจนั้นนะครับ เขาก็จะบอกว่าในการเขียน flowchart นะครับ ก็จะเขียนว่ากรณีเป็นจริง หรือว่า true ไปตรงนี้ แน่นอนว่าอีกเส้นหนึ่งก็จะต้องเขียนคำว่า f ถ้าตัวนี้เป็นจริง ตัวนี้ก็เป็นเท็จใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น true ตัวนี้เป็น false ถ้าเป็น t ตัวนี้เป็น f นะครับ ถ้าเป็นจริงให้มาทำตรงนี้ แต่ถ้าไม่จริงเนี่ยเคสนี้นะครับ ก็คือให้จบโปรแกรมไปเลย อ่า ทีนี้ถ้าเป็นจริงทำไง ทำงานนี้เสร็จมานี่ แล้วก็ไหลมาข้างล่างก็จบโปรแกรมเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค นะครับ กลับมาที่ตัวโปรแกรมตัวที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นะครับ จะเห็นว่านะครับ ตัวนี้เหตุผลที่มันไม่มีอะไรแสดงขึ้นมาเลย เพราะว่ามัน มันจะทำกรณีนี้นะครับ ตอนที่เงื่อนไขนี้เป็นจริง ซึ่งครูก็ไปเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้ใช่ไหมครับ ให้ A มัน มันมากกว่า B นั้น เพราะนั้น ตัวนี้ถามว่า B มากกว่า A หรือเปล่านะครับ ก็แน่นอนว่า B เป็นแค่สองร้อยใช่ไหมครับ แล้วตัวนี้เป็น สามร้อยสามสิบ แน่นอนว่า B เนี่ยมันไม่ได้มากกว่า A แน่ๆ เพราะนั้นนะครับ ถ้ามันเป็นเท็จตรงนี้มันก็เลยไม่ถูกทำนั่นเอง พอไม่ถูกทำก็ไม่มีงานอะไรออกมาแสดงแบบนี้เป็นต้นนะครับ คือเคสกรณีนี้นะครับ ก็คือลักษณะของการทำในกรณีที่เป็นจริงเท่านั้นนะครับ อ้าว แล้วอะไรต่อ อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็คือในกรณีที่มีเงื่อนไขมากกว่า หนึ่ง เงื่อนไขก็จะใช้ตัวนี้นะครับ else if นะครับ ตัวนี้จริงๆก็ต้องเขียนเป็น else นะครับ ในภาษาอื่น ในภาษาอื่นจะเขียนอย่างนี้ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย if นะครับ แต่ใน Python นะครับ มีความ มีความแปลกนะครับ มีความย่อนะ เขาย่อให้เหลือแบบนี้ el นะครับ el if นะครับ ก็คืออันนี้คือ สอง เงื่อนไขนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดู สอง เงื่อนไขไง เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับ ก็คือเงื่อนไขแรกก็คือ A เนี่ยนะเอาอย่างนี้นะครับ เวลาที่เราเปรียบเทียบของ สอง อย่างนะครับ ใช่ไหม A กับ B เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ แล้วมันจะมีอยู่ อยู่ อยู่ สาม เหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ไม่ A น้อยกว่า B นี่หนึ่งนะ A น้อยกว่า B หนึ่ง อย่างที่สองก็คือ B น้อยกว่า A เอ้ย ไม่ใช่ A มากกว่า B ใช่ไหม แต่อย่างที่สามก็คือนะครับ มันมี สาม เหตุการณ์ใช่ไหม ถ้าเราเปรียบเทียบกันนะครับ มันก็จะเป็น A กับ B เนี่ยเท่ากันใช่ไหม A กับ A น้อยกว่า B หนึ่งละ แล้วก็ A มากกว่า B นี่หนึ่งเป็นสองละนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือ A เท่ากับ B อันนี้เป็นสามใช่ไหมนะครับ ทีนี้ในนี้นะครับทำไงนะครับ ในนี้เงื่อนไขแรกใช่ไหมครับ ถ้าอ่านเป็นภาษาไทยเลยนะนะครับ ถ้า B มากกว่า A ให้เขียนคำนี้ และถัดมานะ ไม่เช่นนั้นถ้าไม่เช่นนั้นถ้านะ else else if เนี่ยนะครับ ไม่เช่นนั้นถ้า A เท่ากับ B ก็คือให้เขียนว่าให้เขียนว่า A and B are equal นะครับ ก็คือว่า A กับ B เนี่ยเท่ากันใช่ไหมครับ ถ้าถ้าเป็นตามเงื่อนไขแรกก็คือ A มากกว่า B ก็ให้เขียนว่า B is greater than A นะครับ ก็ ก็ถ้า B ใช่ไหมมากกว่า A ก็ให้เขียนคำคำนี้ออกมานะครับ ประมาณนี้ ซึ่งสมมุติว่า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 ก็เหมือนเดิมครูเปลี่ยนว่า สามสิบ นี้นะ สามสิบ ซึ่งแน่นอนว่า A เนี่ยน้อยกว่า B นะครับ แน่นอนตรงนี้ B มากกว่า A ง่ายๆนะครับ พอเรากดปั๊บมันก็จะเขียนคำว่า B is greater than A ใช่ไหมครับเนี่ยแบบนี้อ่ะทีนี้ถ้ากลับกันล่ะนะครับ ถ้ากลับกันเนี่ยครูเขียนแบบนี้นะครับ มันจะเขียนไหมทั้งสามอันนี้ จริงๆมันก็จะต้องไม่เขียนนะมันจะต้องไม่เขียนดูว่าถ้าเขียนมานี้หน้าแตกเลยนะเอาช้าอ่าไม่เขียนนะนะครับ ไม่เขียนไม่เขียนอ่าทีนี้อันนี้คือเคสกรณีที่มีอยู่สองเงื่อนไขนะครับ แต่มันก็ไม่ครอบคลุมใช่ไหมครับอ่าคราวนี้ มีเพิ่มมาอีก มีคำว่า else นะครับ อันนี้ก็คือกรณีแรกคือถ้า A อันนี้ในในตัวอย่างนะนะในตัวอย่างก็คือถ้า B เนี่ยมากกว่า A นะครับให้ทำนี้ แต่ถ้า A เนี่ยเท่ากับ B หรือ B เท่ากับ A อันนี้สลับกันได้เนาะนะครับ ก็คือให้เขียนคำว่า A and B are equal นะครับ ก็คือสองตัวนี้เท่ากัน มันก็เหลืออยู่เคสเดียวใช่ไหมครับ เหลือเคสเดียวไม่เช่นนั้นเลยเนี่ย อันนี้ อันนี้คือถ้า อันนี้คือไม่เช่นนั้น แล้วถ้า และถ้าไม่ตรงกับเคสสองเคสนี้ที่ว่ามาแล้ว หรือว่าไม่ตรงกับเคสใดๆเลย ก็คือให้ทำต่อไปนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาเปรียบเทียบสองค่าใช่ไหมมันก็มีอยู่แค่สามเหตุการณ์เท่านั้น ก็คือเหตุการณ์ที่เหลือนั่นเองนะ แบบนี้นะเป็นต้น เนี่ยแบบนี้ปึ๊บ เห็นไหมนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ เหมือนกับโปรแกรมที่เราจะได้เขียน อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์นี้คุณจะยังไม่ได้ให้เขียนโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะศึกษาคำสั่งก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะนะครับ อ่า เหมือนกับเกรดใช่ไหม ก็จะมีเกรดสี่ เกรด สามจุดห้า ไล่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 มาเรื่อยๆนะครับ กระทั่งว่าเฮ้ยไม่มีคะแนนตรงตามนั้นแล้วใช่ไหม แต่ยังมีคะแนนอยู่แต่ไม่ถึง ห้าสิบนะครับ ก็คือไม่เช่นนั้นถ้าคะแนนน้อยกว่า ห้าสิบ ก็คือให้เป็นเกรดศูนย์ไปแบบนี้นะครับ เว้นแต่เคสอื่นก็จะให้เป็นเกรดรอเกรดอะไรพวกนี้ไปเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมก็จะเอาเกรดแค่นั้นก็คือ สี่ ไปยัน ศูนย์ นั่นเองนะครับ นอกจากเกณฑ์ อ่า เวลาที่เราตัดเกรดใช่ไหม เราจะอาศัยเกณฑ์ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เราก็มีการกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ว่าถ้า A เนี่ย เอ้ย B มากกว่า A ให้ทำนี้ ถ้า A เท่ากับ B ก็คือให้ทำนี้ แล้วก็ถ้าอะไรอะ ถ้า ถ้าไม่เช่นนั้นเลยนะครับ ถ้าไม่ตรงกับสองเคสนี้ก็คือเคสที่เหลือก็ให้เขียนตัวนี้ออกไปนะครับ เห็นไหม มันก็จะเขียนคำว่านี้ออกไป ซึ่ง อ่า มาดูนะ ไล่ ไล่ไปทีละตัวนะครับ ตัวนี้ A เป็น สองร้อย B เป็น สามสิบสาม ใช่ไหมครับ ถามว่า B นี่มากกว่า A ไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า B แค่ สามสิบสาม มันไม่ มันไม่ได้มากกว่าอยู่แล้ว เพราะนั้นประโยคนี้ก็ไม่ได้ถูกทำ ก็จะมาตรงนี้อีก ไม่เช่นนั้น ถ้าอันนี้นะ อ่าน อ่านเป็นภาษาไทยว่าแบบนี้นะครับ ก็คือ else if เนี่ยก็คือไม่เช่นนั้น ถ้า A เท่ากับ B A เท่ากับ B จริงไหมนะครับ อ่ะ ก็ไปดูว่า สองร้อย กับ สามสิบสามเนี่ยมันเท่ากันไหม แน่นอนมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้ถูกทำนะครับ ก็คือเคสที่เหลือ ก็แสดงว่านะครับ มี มีอยู่อันที่เหลืออันเดียวนะครับ ใช่ไหมครับ ก็คือกรณีที่ A เนี่ยมันมากกว่า B มันก็เลยเขียนประโยคนี้ออกไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้ แล้วถ้า ถ้ามันมีอยู่สองเคสใช่ไหม ถ้า ถ้าเปรียบเทียบกันแค่สองเคส โดย โดยปกติโดยภาษาทั่วๆไปเขาจะเริ่มตรงนี้ก่อนนะนะครับ โดยภาษาทั่วไปเขาก็จะเริ่มแบบนี้ว่าถ้าเป็นจริงให้ทำอันนี้นะครับ ถ้าไม่จริงให้ทำอันนี้นะ ถ้าเป็นใน flow chart ใช่ไหม คุณจะจับมากลับมาที่ flow chart อีกทีหนึ่ง อันนี้เขาเรียก flow chart เนาะนะครับ อ่ะ ก็ครูก็จะมีการปรับแก้ตรงนี้นิดหนึ่งใช่ไหม ก็จะมีงานฝั่งทางด้านนี้ด้วย นี่นะนะครับ อ่า เนี่ย พอ พอเสร็จงานนี้ก็มานี่นะครับ ตัวนี้ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็น F เนี่ยนะครับ ถ้าจริงมาฝั่งนี้ ถ้าเท็จมาฝั่งนี้ และถ้าเมื่อทำงานในฝั่ง ถ้า ถ้าเป็นจริงก็ทำงานฝั่งนี้เสร็จก็มาที่จุดนัดพบใช่ไหมนะครับ แล้วก็ไปที่จบโปรแกรม แล้วก็เหมือนกันนะครับ ก็นี้ตัวนี้ครับ ก็คือถ้ากรณีที่มันเป็นเท็จก็จะมาทำงานนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นคนละงานกันก็ได้ใช่ไหมครับ มันควรจะเป็นคนละงานกันแหละนะครับ ก็จะมาตรงนี้เสร็จแล้วก็จบโปรแกรมนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะ flowchart ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นผังอันนี้นั่นเองนะครับ กรณีเป็นจริงให้ทำตัวนี้นะครับ กรณีที่เป็นเท็จก็คือให้ทำประโยคนี้ครับ อ่ะ ทีนี้ในนี้มันเขียนว่า B is not greater than A นะครับ ก็คือ B ไม่ได้มากกว่า A นะครับ เนี่ยมันเขียนประโยคนี้ เพราะอะไร เพราะว่า อ่ะ มาดูนะนะครับ B มากกว่า A ไหมนะครับ อ่ะ ไปเช็ค B B เป็นเท่าไหร่ B เป็น สามสิบสาม ใช่ไหมครับ เพราะนั้นนะครับ B เนี่ยนะครับ มัน มันไม่ได้มากกว่า แต่ไม่ได้มากกว่าก็ไม่ได้หมายความว่ามันเท่ากับไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะงั้นถ้าจะบอกว่านะ ถ้าจะบอกว่าในนี้ใช่ไหมนะก็อย่างที่บอกนะครับ เวลาที่เราเปรียบเทียบกันมันจะเกิดอยู่สามเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ก็คือไม่มากกว่าก็คือน้อยกว่า หรือไม่อีกทีก็คือเท่ากันนั่นเองเนาะ ในเคสนี้นะครับ ก็คือบอกได้คำเดียวว่านะ มันไม่ได้มากกว่านะ เพราะว่าเงื่อนไขตัวนี้ก็เช็คว่าเฮ้ยมากกว่าหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยบอกได้แค่ว่ามันไม่ได้มากกว่านะครับ แต่ถ้ามันจะเท่ากันเนี่ยมันได้ไหมอ่ะทีนี้ใส่นี้นะ สามสิบสาม เท่ากัน สามสิบสาม เท่ากันนะครับ สามสิบสาม เท่ากันนี่เท่ากันนะ อันนี้เงื่อนไขก็คือ b นี่มากกว่า a ไหมนะครับ b มากกว่า a ไหมแน่นอนว่ามันก็ยังเขียนประโยคนี้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวพอครูกดรันปั๊บมามันก็จะเขียนคำนี้เหมือนเดิม เนี่ยมันรู้แค่ว่านะครับเพราะตรงนี้ เราเลือกว่าถ้าจริงให้ทำนี่ใช่ไหมถ้าเท็จก็คือทำนี้เท็จก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับเนี่ยถือว่าเป็นเท็จนะครับถ้าถ้าตัวตัวตั้งนะถ้าเงื่อนไขคือ b มากกว่า a ใช่ไหมเพราะตัวนี้มันไม่ได้มากกว่ามันเลยไม่ได้ทำแต่จะมาทำตรงนี้แทนนะครับเท่ากันหรือน้อยกว่ามันก็จะถูกแสดงออกมานั่นเองเนี่ยประมาณนี้ นะครับ อ่าโอเคต่อมานะครับทีนี้นะครับสำหรับการเขียนนะครับใน Python อ่ามาดูตัวอย่างนี้ อ่าตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้ก็จะสามารถเขียนแบบ สั้นๆได้นะครับกรณีที่ทำในกรณีที่เป็นจริงอย่างเดียวใช่ไหมเราก็สามารถเขียนคำสั่ง if แล้วตามด้วยงานที่จะต้องทำต่อกันเลยก็ได้ในบรรทัดเดียวกันนี้นะครับต่อกันแบบนี้ก็ได้ได้ด้วยนะครับอ่ะคราวนี้ต่อนะครับ อันนี้ อันนี้ค่อนข้างแปลกกว่าภาษาอื่นเลยนะครับค่อนข้างแปลกกว่าภาษาอื่นนะครับแปลกมากกว่าภาษาอื่นก็คือถ้า อ่า ในนี้เห็นไหม เงื่อนไขคือ a เนี่ยมากกว่า b ใช่ไหม a มากกว่า b ถามว่าต้องทำงานไหมไม่มีงานให้ทำตรงนี้ ใช่ไหมครับโดยภาษาทั่วไปเขาจะต้องเอาไอเนี่ยมาไว้ตรงนี้แล้วก็ else ต่อเนี้ยอันนี้ถูกแล้ว แต่ว่าใน Python อันนี้แปลกนะครับอันนี้แปลกเลยแปลกเลยที่มันเขียน b b เพราะว่านะครับ ไองานที่มันอยู่ก่อนหน้า if นะครับมันไม่ได้ถูกทำ นะครับมันไม่ได้ถูกทำเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าเงื่อนไขตรงนี้นะครับเงื่อนไขตรงนี้มันเป็นเท็จ แล้ว คำสั่งที่อยู่หลังเท็จก็คือ print b นะครับ ในนี้ในนี้นะครับอันนี้ก็คือ a เนี่ย มากกว่า b เป็นเท็จใช่ไหมถ้าเป็นเท็จเขียนตัวนี้ออกไป นะอันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างแปลกกว่าภาษาอื่นแต่จริงๆแล้วเราเราใช้แบบนี้ค่อนข้างน้อยนะครับเราก็จะเขียนโดยใช้อัลกอริทึมแบบภาษาอื่นแหละนะครับเขียนแบบทั่วๆไปก็ทำงานได้เหมือนกันแต่นี้ อันนี้ต้องบอกว่า มีความงงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับการการเขียนย่อแบบนี้นะนะครับมันเขียนสั้นก็จริงนะครับแต่ว่าภาษาน้อยน้อยภาษานะครับกูยังไม่เจอภาษาไหนที่เขียนแบบ Python เนาะนะครับแต่ให้เรารู้ว่าลักษณะการใช้งานมันสามารถทำแบบนี้ก็ได้ด้วย นะครับโอเคนะครับทีนี้สำหรับงานที่ ที่เราจะได้ทำจริงๆนะครับก็จะเป็นโปรแกรมตัดเกรดเนาะแต่ว่าในสัปดาห์นี้คือยังไม่ได้สั่งเดี๋ยวคลิปมันจะ ยาวไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนิดนึงอ่ะทีนี้ถ้าทีนี้อ่าถ้าถ้าถ้ามีการเอานิพจน์มาเชื่อมกันนะครับนิพจน์อันนี้คือหนึ่งนิพจน์นะนะครับ นี่คืออีกหนึ่งนิพจน์ นะครับคราวนี้มาดูตัวแปรนี้อันนี้น่าไอโปรแกรมนี้โปรแกรมนี้น่าสนใจก็คือมีตัวแปรอยู่สามตัวด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขว่าถ้า A มากกว่า B นะครับ และ and ก็คือและนะครับ และ C นะครับ มากกว่า A ให้เขียนคำนี้อ่ะทีนี้ ถ้าเชื่อมด้วยคำว่าและนะครับ ก็คือฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้มันจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ เท่านั้นมันถึงจะเขียนออกไปได้นะครับอ่ะทีนี้มันมันจริงไหมนะครับ แล้วก็ไปดูเงื่อนไขอันแรกก็คือ A มากกว่า B อ่ะ A เป็น สองร้อย ใช่ไหมครับ ส่วน B เป็น สามสิบสาม แน่นอนว่าฝั่งนี้นิพจน์นี้คือจริงแล้วใช่ไหมครับอ่าต่อมานะครับ นิพจน์ที่ สอง ก็คือ C มากกว่า A อ่า C เป็น ห้าร้อย แล้วก็ นะมากกว่า A ไหมนะครับ A เป็นแค่ สองร้อย เพราะนั้นยังมากกว่า เพราะนั้นตรงนี้จริงและตัวนี้จริงก็คือมันก็จะเขียนคำนี้ออกไปนะครับ ก็คือถ้าเชื่อมด้วยคำว่าและนะครับ ต้องเป็นจริงทุกนิพจน์เท่านั้นถึงจะเป็นจริงนะครับ ถ้าเป็นเท็จอันใดอันหนึ่งมามันจะไม่เขียนเลยนะครับ สมมุติว่าครูใส่นี้ไป เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าใช่ไหม อันนี้ก็คือ A มากกว่า B A มากกว่า B อ่ะยังจริงอยู่ใช่ไหมครับ ส่วน C น้อยกว่า A C เป็น ห้าร้อย A เป็น สองร้อย ถ้าตรงนี้แน่นอนว่าตรงนี้เป็นเท็จนะครับ จริงและเท็จเป็นเท็จนะครับ เพราะนั้นตัวนี้จะไม่เขียนอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเขียนไม่เขียน โอเค เห็นไหม มันก็ไม่ได้เขียนใช่ไหมครับเนี่ยประมาณนี้เป็นต้น เนาะนะครับ อ่าโอเคนะนะครับ โอเค โอเค นะครับ อ่า เดี๋ยวทีนี้ นะครับ อ่าต่ออีกนะครับ ทีนี้เมื่อเชื่อมด้วยคำว่าหรือนะครับ อ อ หรือหรือเนี่ยนะนะครับ อ หรือหรือเนี่ยนะนะครับ ก็คือ อ่า ตัวนี้นะครับ ถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นจริง มันก็จะเป็นจริงเลย ต่อให้อีกฝั่งหนึ่งเป็นเท็จก็ตามนะครับ อ่า มาดูเงื่อนไขอันนี้ว่า นิพจน์แรกเนี่ยจริงหรือเท็จนะครับ ก็คือ อ่า ลองดูนะนะครับ A เป็น สองร้อย B เป็น สามสิบสาม C เป็น ห้าสิบห้า ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้า ตัวนี้นะจริงไม่จริงนะครับ A มากกว่า B A มากกว่า B อ่านี่จริงนะครับ ตัวนี้เป็นจริง อ่า ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ C มากกว่า A อ่า C มากกว่า A อันนี้ก็ยังจริงอยู่ ใช่ไหม C มากกว่า A ก็ยังจริงอยู่ เพราะนั้นตัวนี้ก็จะเขียนไป ทีนี้ลอง แก้ใหม่นะ เป็นตัวนี้ จะยังเขียนไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า C น้อยกว่า A จริงไม่จริงนะ C น้อยกว่า A อันนี้ไม่จริงแน่นอนนะครับ แต่ แต่มันก็จะยังเขียนอยู่ ไม่เชื่อเดี๋ยวดูนะเห็นไหมยังเขียนอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นจริงนะครับเชื่อมด้วยคำว่าหรือเนี่ยนะครับมันก็ถือว่าจริงนะครับมันจะเป็นเท็จได้ในกรณีเดียวก็คือทุกนิพจน์เป็นเท็จนั่นเองนะครับอ่าแต่คราวนี้ครูจะให้ตัวนี้เป็นเท็จด้วยนะครับครูจะเปลี่ยนเครื่องหมายใหม่นะครับก็คือถามว่า a น้อยกว่า b นะอันนี้จริงไม่จริงนะ a a เดี๋ยวนะ โอเค อ่าตอนแรกตอนแรกมันเป็นเท็จแล้วเมื่อกี้ครูดูผิดเองโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีพูดผิดถูกแล้วครูสลับกันนะครูครูจำผิดโทษทีโทษที นะครับ A น้อยกว่า B นะครับ A น้อยกว่า B ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้ไม่จริงนะครับและตัวนี้ A น้อยกว่า C A น้อยกว่า C ไหมอันนี้ก็ไม่จริงเพราะฉะนั้นไม่จริงหรือไม่จริงนะครับ เอ่อเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนะครับเพราะนั้นมันก็จะไม่แสดงประโยคนี้ออกมา โอเคเห็นไหมครับเนี่ยประมาณนี้เป็นต้น นะครับอ่ะเดี๋ยวสัปดาห์นี้หลังจากที่นักเรียนดูคลิปเสร็จนะครับนักเรียนดูอ่าลงพิมพ์ชื่อนะครับนามสกุลแล้วก็เลขที่ใน ใน Classroom นะครับใต้โพสต์ตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการเช็คชื่อโอเคนะครับสัปดาห์นี้ก็ครูก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับส่วนงานครูจะสั่งในสัปดาห์หน้านะครับเป็นโปรแกรมตัดเกรดโดยใช้คำสั่ง if นี่แหละนะครับโอเคครับสวัสดีครับ